สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ Morning morning ค่ะพี่น้องตอนนี้เราอยู่ถิ่นเมืองคาวบอยค่ะพี่น้องค่ะทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศเช้าๆมาให้พี่น้องเบิงเพราะว่าแปดโมงเช้าเขาเปิดให้รับประทานอาหาร ร่วมกันที่ ตรงนี้แต่เราก็เสียเงินนั่นแหละค่ะพี่น้องคะหัวละห้าร้อยอ่ะนะคะฉะนั้นก็คือเราพักที่นี่สามคืนเราก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วก็ เขาจะเริ่มให้กินความหมายก็คือถ้าเรามีการ book มีการจองมีการอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมีทำอาหารเช้า ทุกคนต้องกินอาหารเช้าที่นี่แหละค่ะพี่น้องคะคือคือเสียค่าอาหารเช้านั่นแหละแล้วก็ หัวละห้าร้อยบาทแล้วก็ เราพักที่นี่สามวันค่ะพี่น้องคะเขาจะเปิดแปดโมงเช้าแปดโมงเก้าโมงสิบโมงเขาเปิดแค่สองชั่วโมงเองฉะนั้นก็คือเราตื่นขึ้นมาดื่มกาแฟกันแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงเราก็จะ ไปกิน อาหารเช้าที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะพี่น้องขาแต่ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายได้ไหมเพราะว่าเราก็เพิ่งเคยมาแต่พวกพี่สาวที่เขาเคยมาแล้วก็บอกว่าดี perfect เป็นอาหารต่างชาติหลายชาตินะคะพี่น้องขาที่เขาเตรียมไว้ให้เป็นบุฟเฟ่อย่างที่ว่าโอเคเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศข้างนอกมาให้ดูนะคะพี่น้องขาตอนนี้มาดามหน่อยนั่งอยู่บนรถ นั่งอยู่บนรถบ้าน เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาบรรยากาศ เดี๋ยวบรรยากาศรถบ้านให้ดูแป๊บหนึ่งอ่ะลูกสาว <laughs> เดี๋ยวเอาบรรยากาศรถบ้านให้ดูนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะโอเคมาดูกันค่ะ อันนี้คือในรถค่ะพี่น้องค่ะเอามาให้ดูรกหน่อยนะคะเมื่อคืนเมากัน แล้วก็วางของละเกะละกะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือ ด้านในของรถบ้านตื่นเต้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าซื้อรถใหม่เราเพิ่งออกเดินทางมาไกลขนาดนี้เพิ่งเป็นถ้าไกลถึงขั้นนี้ก็คงจะเป็นครั้งที่สามค่ะพี่น้องค่ะที่เรามีรถบ้านใหม่แล้วก็ออกมาเที่ยวเอาข้างในมาให้ดูบรรยากาศข้างในมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะกะสิหกแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะรกรุงรังหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น อันนี้เป็นตู้เย็นอันนี้ก็จะเป็น ห้องครัวที่ทำครัวค่ะ ลกในเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ทันได้ล้างอยู่ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอน แล้วก็เตียงนี่ก็จะมีการดึงออกมา ไอ้ชั้นข้างล่างดึงออกมาตรงกลาง แล้วก็จะเอาเบาะเนี่ยลงวางค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นเตียงยาวเต็มห้องเลยค่ะ นั่นก็คือห้องน้ำ เนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างบนนี่ก็จะเป็นเตียงลูกสาว นี่ค่ะ ก็จะเลื่อนลงมา เตียงก็จะเลื่อนลงมาอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เตียงก็น่าจะห้าฟุต ตรงนี้นะคะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ เตียงห้าฟุต แล้วก็ตรงนี้ก็จะ เป็นห้องนอนพ่อกับแม่ ทีวี มีชั้น สองฝั่ง ก็สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็นี่ก็ห้องน้ำ เราเข้ามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เอาห้องน้ำมาให้ดู สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆ นี่ก็ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ ก็จะเป็นกระจกปิดนี่ค่ะ ดึงกระจกออกมา กระจกนี่ก็ใช้ยางยืด เป็นยางล็อกไว้ แบบนี้ค่ะ อันนี้ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำก็จะเป็นกระจกสองฝั่ง กระจกปิดสองฝั่ง ก็จะเป็น ห้องข้างล่าง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันสักแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปกินอาหารเช้า โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้าก่อนก่อนแปดโมงเช้านะคะ เรานอนเราพักที่นี่กันเมื่อคืน แล้วก็เนี่ยมีสามครอบครัวใหญ่ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวไป กินข้าว แล้วก็มีเต็นท์สองเต็นท์ด้านหลัง อย่างงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีเต็นท์ด้านหลัง เราก็จะ ไปกินอาหารเช้าอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะไปดูกันว่าอาหารเช้าเขามีอะไรยังไงเขาให้ถ่ายหรือเปล่า เดี๋ยวบรรยากาศมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะเราพักกันที่นี่ แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็น น่าจะเป็นห้องพักเป็นรีสอร์ทไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ ขนาดแค่เราเอามาที่จอดรถแค่นี้ก็ยัง ตกหลายหมื่น นะคะพี่น้องตกหลายหมื่นแต่ถ้าห้องนี้ก็น่าจะแพงโคตรๆเหมือนกันแหละ ห้องแต่ละห้องนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าเมืองคาวบอย เรามา ที่นี่ วันนี้อากาศดีค่ะพี่น้องมีแดดแต่เช้า แดดแต่เช้าเลยวันนี้ เนี่ยค่ะเขาก็พักกัน เต็มทุกห้องเมื่อคืนเดินดูเต็มทุกห้องค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ข้างในคาวบอยเขามีกิจกรรมอะไรไม่แน่ใจนะคะพี่น้องค่ะเราอยู่ที่นี่ สามคืน บรรยากาศดีดีสวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศอากาศดีสุดๆเลย เอาบรรยากาศมาให้ดูตอนเช้าก่อนแปดโมงเช้าค่ะพี่น้องเราอยู่ที่นี่กัน ครอบครัวใหญ่ มาจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ พี่สาวมาจากนอร์เวย์แล้วก็นี่ค่ะเรามา ครอบครัวใหญ่จะมาจอดที่นี่กัน ลูกหลานเยอะแยะมากมาย นี่ค่ะห้าคันเรามาจอดที่นี่แล้วก็กางเต็นท์นอนกัน อยู่นู่นจอดยาวเฟื้อยไปนู่นล่ะค่ะพี่น้อง อ่า นี่ไง เรานอนที่นี่กัน โอเคนะคะพี่น้องคะเอาบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ในรถบ้านมาให้ดูตอนเช้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่น้องคะจะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเที่ยวมีความสุขหลาย ก็จอดรถกันเต็มค่ะพี่น้อง เต็มเลย บริเวณนู่นลึกยาวไปนู่นค่ะพี่น้องค่ะยาวไปสุดนู่น ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะคะ สวัสดีค่ะ